ปายนี้ทุกคนบูได้เห็นกันโดนนานเนาะบไ,ไดาคลิปลงโดนโดนเพราะว่า,บ,าบูมีบุคลิปลงแต่เมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะมาเที่ยวกับเจ๊ก,กิ้งสาวกิ้งแล้วก็พารลานสาวมาแต่เสียงขวามากินข้าวเนาะตอนนี้เราเนาะยู่ส่วนอ่าส่วนยังไงกิน,กนส่วนส่วนมังกรเนาะส่วนมังกรทองที่ว่ามีปลาคราฟหลายๆเดี๋ยวกินข้าวก,กันเนอะกินข้าวแล้วจะพาไปทุกคนไปเบื้องปลาคราฟเนาะ อาหารงามแล้วก็บเบองม์มนูซื้อมักบัวสิบพันบาทเองสิบพันกีบมัดห้าพันกีบเนาะประมาณจากบาทเงินไทยวะจากบาทวะห้าบาทพ่อบอก,าบาอบอกยี่สิบสาวห้าบาทประมาณนั้นที่บอกยี่สิบห้าบาทอ่านสาวห้าพันเลยห้าสิบบาทเนาะประมาณห้าสิบบาทบม่ค่อยฮู้เงินไทยเป็นไง เด้อทุกคนกินข oh. ้าวเดี๋ยวเมนูอาหารกำลังสร้างอาหารอาหารกำลังมากินข้าวน้ำประกัดบรรยากาศเย็นๆดีๆมีน้องน้องปลาแด่ว่าเขาเจ้าพ่ให้ตึกป่าเนาะมีคนเที่ยวบกลอยเลยนี่พาหลานสาวมากินข้าวก็สาวกิ้งฝากนั้นเนาะเดี๋ยวจะพากินข้าวแล้วจะพาทุกคนไปเบื่องปลาคาบลายแท้ลายว่าตอนนี้ บรรยากาศดีดีอากาศเยน็นดีบรรยากาศดีดีมาเด้อผู้ใดมาเที่ยวเราก็มาเที่ยวมาชมได้เนาะเดี๋ยวจะพาเที่ยวมีอาหารเราก็มาห่อแล้วเนาะแต่ว่ากินมดเครื่องนึงแล้วลืมทาย <c oughs> มีปลาเนื้อมังนาวแล้วก็มีทอดเอ็นเหลืองแล้วก็มียำเสือห้องให้มีข้าวเจ้าเนาะมีหมากบวัว กินจมบ,บัและกับน,น้ำเหลืองเลือง <c oughs> มาเด้อกินข้าวนำกันทุกคนกินข้าวนำกันเนาะเดี๋ยวเจ้าน่อยจะพาไปเบิ่งปลาทองทางนั้น,น,น,นพาไปเบิ่งปลาครับอขอให้ไปได้รึกดเกือบอยู่พี่ไปหรือ จัะแป้งให้เมื่อไหร่ให้หำนหนึ่งให้ให้เบียดแก้วหนึง่งเจียวหนูถ้ามันลดให้มันลังหนึง่ง <laughs> ป่าเบื้องนี้กับเบื้องนี้เราจะจับเลยจะป่าสองมือจับ <laughs> ป่าสองมือให้ลังหนึง่ง <laughs> <laughs> หนอไปหนอบอลเล่มือเดียวหนูยังได้แล้วจะได้บอลลีบอได้ก็ชูพอได้ เือจะลองมาจับบ่อเอ้บ่จับแล้บ่อลงสมือยังพอได้เลยไ่ไรแค่ได้บอลีมื่นเป็นบอลีรแวังปงเปียกยอปมันได้วัวมื่น่ั้งหน้่หนุ่มน้มไอยในเรื่เจ๊เอ้ กล้องก็หลายๆมันจะติจับหงายก็ได้ายมันมื่นนี่เนาะมันน่าจะจับป่าสองมือปั๊บมือเดียวก็ยังบได้มือเดียวยังบได้เลยมปได่จะสองมือเบรบได้โอหญายเด้อปมือใช้โบได้มหา้านูนันได้ละมึงเงนเลี้ยงปิ้งเป็ดมึงน่ะ จับได้มเลี้ยงปิ้งเป็ดเลยนี่วันนี้โบได้โบได้ออกให้งานน่ะเลี้ยงปิ๊งเป็ดเป้ลายได้ลูกตกอันนั้นฮะเนี่ตกบนลเยียบพะนี่ยตั้งใจมามาเอามามาใายหมกป่าเลยลงซำปล่อยอ้าวลงไหมปักขาตันเมนไหมมีกระบักบ่แม่เพราะว่ามันเนียนนะสีมัง้วนีไปลายได้ลุดสีมังแล้วตกตุ้มหนองๆฮะนีอยเลยลนลอยแต่ว่ามันลอยมัได้มันเยอะอืม เอานั่นมาห้ยมานาคือสิเต็มดิขนาดโ้นะใายรู้เนี่ยโบโบโลงเป็นวองยานซื้อมาพันมันบอกบุ่งบุล่งก็ซื้อมาดบลงก็ซื้อมาบลงก็ซื้อมาบลงก็ซื้อมาต่อ บุลงบุลงแล้วสนับนสนุนหัวอาหารปลาโอ้ลีน้ำมันคุน <c oughs> ระวังก้นจุ่มน้ำมันเด้อ โอ้ลีลีจะไปจับยกของเพื่อนลูกไปจับเพื่อนของเพื่อนในอย่างก็โอ้โหอ้โหอะไรลีเสียมาโอ้โหเปี้ยลูกลูกยกยกเสื้อขึ้นแม่ยกยกมาโอ้ลีลี่ลี่มามาเปี้ยมัาละเปียกระโปรงลูกมาละนั่นน่ะ ป้อไลลีโโมกดลีดย oh ืนยืนนี่ป okay ิดน้ำมาพี่เมย์ปิดน้ำมหรืออาดไยฮูคอยืนยืนมั้นมเอ้หนึ่งสองสามหนึอเอป้อโอ้โหเกลืออยู่ผีปู้ลายได้ลายมาก านั้นกันหลายเพ่อามาเปอก่นเดไ้หนึ่งสองสามลีมันเปียกซ่งลุสิ้นลุงธนายกเอาสิ้นขึ้นอีกเนี่ยโอจับเบิ้งจับเลยจับเลยลูจับเบิ้งดูเอออ้ยอ้ยอุ้ย ลายเทไรวะโอ้โหโหโหคนมาเ้นปลาปาป้าสอดอตัดไปเห็นันนี้อย <c oughs>: <c oughs> oh ู oh ่เนาะอัน oh ป้าเนาะดิเรกนี้เลย บอกแล้วจิ๋ว่านี่แล้วจิเร่จิเล่นนี่ยานเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายแล้วนี่ยกินกินเอง

โอ้เครื่องเปียกหมดแล้วะลาะโอ้บุย่านบ่อนี่นะบุญย่านบ่อลงมาไม่หลุดลงมาไม่ลงมาไม่ย่านปะบุญย่านนะลองมาเพิ่งไม่ได้เป็นอย่างได้น้องไงยังดิ้นดิ อ่อนจยดา้าเหรอไหลลไ้าทไหลปม,ลมันลวเมเสียกระโปรงลูกเปียกมาอะไรนั้นน่ะ ยูบุ้นก็เอาให้มันกินมะกอลายคุณยูบุ้นกับบะกอลายไปพอแล้วลี่

ไปลีค่ะไปย่งคนเปนึง ลมลก้าโรดผ่านยางสมวนวิวโดยฮู้คักแต่นี่ะน,น,นะนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ได้แล้วไปไปพูดมานีนะ่ะบรรยากาศบักคักทุกคนนี่นังนี่นี่เอะนั่งฮัลล์ไหมเอ๊ะหนึ่งสองสามน่าไปได้ละฮอนออบบรรยากาศมีขวอีก ขวมีสมวิวมอป่าหใญใใ่งๆจะพาขึ้นขวดเลยโอ้หโห้ขวนะขวจะเป็นขวดเล็กเนาะขวดสีแดงดัานนั้นเป็นฮันคนเรียมี่มาหลายแล้วมาเต็มแล้วด้างน,นี้ยังมีคนบมีแขกเนาะแต่ว่าฝาก ทางนั้นทางนั้นน่ะเต็มเมดแล้วมีแต่ผู้บ่าวผู้สาวมากินเบียร์มีแต่ผู้บ่าวมาลักนี้เมียมาลิน้น <c oughs> อะมาไปนด้แล้วไปเมื่ยฮอนจะหาก,กิ้งวันนี้นะ ก,กิ้งกิ้งท่าอยู่ค่ะยูทูบคุณคนเดียวทางเข้าอยู่พวกคนเนาะเดี๋ยวเราเราจะพาทุกคนไปขี้เหือนะทุกคนนะขี้เหืออยู่อยู่วิว Nà nhớ nhiều Nà dậy quá Nà dậy dậy Quả xí si xông Mẹn sĩ si lượng Xí si đen <laughs> ใชนี้ก็ขอมอกขอบใจทุกคนที่ติดตาม,มพับชมเด้อแล้วก็ปิดกำลังใจฮหลลาน้อยเนาะขอบใจหลายๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีใจแล้วก็เป็นปลามงคลเป็นปลามังกรเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อบายย <c oughs> แล้วพบกันอีพีใหม่บายยบายยเดลลิลี่บายบาย